นอนแล้ว
โอ้ย
อ๋ออันอันหอคอยว่าได้หอเข้ามาหอคอยมาและตีบางหันบายังบาอันเพดานอยู่
มอม มอมเรา มอมเรา
บ่แม่นดาดฟ้าพ่อเออว่าเป็นดาดฟ้าได้เพดาน
แต่ว่าได้มาอยู่เลย
โอ้ย โอ้ยมีแห้งดิหน้าเด็กดัก
เสียบเสียบเป็น
นี่อย่าง เสียบอะไร
เสียบอยู่ข้างหน้า
โอ้ไลฟ์สดเหรอ
ว้าวหนึ่งหมื่น
อุ้ยอย่ามา
ปาด
ผู้ใดถือเลขแน่
ยายไล่
เป็นล้าน
อืม
เฮ้ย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 
นี่
ตะละชัดชัด ตะละละชัดชัด โอ้ยมรกตตาลุงลุนร่วมกับ
สายลมโตนผู้ดังตาม
ตุ้ม
สายลมโตนผู้ดังตาม ไอ้
พัดไอ้
เสียงเอิ้นสั่งย้ำลม
เออเออ
เยอะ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 ก็เยอะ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  เยอะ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 เมื่อย
โอ้ย
เมื่อย <laughs> เหยินหลายจนเมื่อย
เอาก็เฮ็ดหน้าบูด
ฮะ
ไป
ดูเนี่ยกินน้อยๆน่ะแม่
หน้าหม้อย่อซะนะ <laughs>
หน้าบูดโมโยเครียดยังบูไม่ใช่นั่งหิวเข่าว
สามมือเหรอ ย้ายย้าย โย
โอ้ยไปแล้ว
อืมโดนแต่เฮาก็ได้
ทั้งห่วงทั้งคุณ
ทางผลกระหวงเอา
เทั้งห่วงทางพุ่นเทั้งสิทายทั้งพี่
ทางผลกระหลุดทางผลไปบ่ได้ดอกมันมืด
งานนั้นมืด
เอามานั่งบอกกับ ปากหลวมบ่แม่นคน
พอกันใจเด้
อืม
ถ่ายรูป เอ้ยมันอิง ถ่ายรูปน้ำน้อง
ถ่ายรูปไปถ่ายรูป
เอฟ ซีมาขอถ่ายรูปนะคะพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ระวังมันแทงนะเนี่ย แทงดากนะ สู่เขาด้วยปิยพรบานฮอตไทยอยู่ นี่ อุ้ยสวยมากเลย สิ้นตะโปงลาย ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องอยู่กระโปรงลาย เอาก็ไปเรื่อยๆก็บอกอ่ะจอด
ไปเรื่อยๆเห็นไหนเฮามาป่าจีน
ขอบคุณกำลังใจครับ
มุกกับมี่ได้เนี่ย
โอ้ยมันเจ็บ
โอ้คนหลายค่ะ
เอา วัดอีกแห่งไร
เอาคือบ่ลบออกไง รักได้บ่
ไม่รู้ฮะ
รักได้บ่
รักได้
พอคือบ่ลบออก
ดกอะไรลูก
ดกออกไง
บดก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 
<laughs> ดก
ยัง ที่มาเขามาผมดกปกไหล เจ็บปะ
มันบดโอ้ยเนาะ
ใจเย็นพอ
จะไปเอาของได้เด่น
เหมือนรอบที่แล้วที่มาก็ไม่มีคลื่นแบบนี้แหละ
เออ
แม่นแม่น
ใช่ ไปเอาของกันนะ ลืมไม่ได้เอากระเป๋าเลย
กระเป๋ายังกระเป๋าเงินแสนเงินล้านบ่
โอ้ยกระเป๋านี่
ฮะ
มีผู้ใดมาบ่
อืม
เออ ร้อยยี่สิบล้าน
ร้อยยี่สิบล้าน
คนถือน้ำลายอยู่นะได้ยิน
คนมีดวงก็ถือ
อ๋อเลขบัญชี
โอ้ยต่อมาเถอะห่อนเอาเนาะ
เอาคืองามแต่บัดนี้
ห่อน
เฮ้ยกินโตคนบ่อาบน้
โอ้ยจีน้ำหอมมาสั่นเด้อ
ำสีน้ำหอมแล้ว
อาบแล้วอาบบางบายเหรอ
แล้วว่านี่อาบน้ำที่ลีเด้อ
อีหลีติพ่อ
เอ้ยบอกกันใช่ก็ใช่ภาษาเก่าบ่บอก
รอเขาปล่อยไฟมานะเขาลงมีไหมล่ะเขาลงได้เอามาลงมาด้วยไหม
พัดลมอยู่เทิงรถอยู่แล้ว
เขายังไม่ปล่อยเหรอ ยังเลยเขาทำอะไรอยู่ แต่ว่าไม่ได้โหลดอะไรมา มันถ่ายไม่งามหรอก
มันก็ซ้ำหนุนเก่า
เออกระซำหลุดเก่า
พ่อการใช้
มันเอานะ
ไม่ได้ก็เป็นประโยชน์ดอกมันเลย
ตะนายเนาะ มันเจ็บ
ไอเด็กเราไม่โคมาแล้ว
จริงเหรอ
อีโจ๊ก
รถอีโจ๊ก แม่นจ้าพ่อ
ฮันเน่เขาเอ่ยมาลงอีโจ๊ก
รถอีโจ๊กว่าซั่น ไปเบิ่งบ่แต่ว่า
ตะกี้เรียนได้พอตบมือพอ
เอ้าเอ้า
อยู่ไหนน้องรอสิงโซ บาสแล้วแม่โค
มันมาแล้วเหรอ
มาแล้วก็
รถอีโจ๊กพ่อ
ก็ต้องหันไล่เกาเฮาอั่นเคย
แม่นต้องหาไปต้อง
ไว้แต่พากันมาเบิ่งหยัง
ไปไปไปตากพัดลมก่อน
อุ้งอย่าไปทางนั้นเด้อ
ทางนี้ได้เลย
ไปทางนี้ก็ได้เพิ่นมาในอันห้วยง่ายดอกมาพี่
ไปไป
ไปแล้ว นอนนอนหอคอยก็ได้ค่ะ
นอนหอคอยก็ได้ค่ะ
นอนหอคอยต้องตีกันก็พอชิตาเด้
โอ้ยพลอยตามมายาก เราค้าเราขวดเดียวเราก็นอนแล้ว
อ๋ออันอันหอควายว่าได้หอเข้ามาหอควายมาละตีว่าหันมายังมาอันเพดาน
เพดาน บ่เป็นด่านฟ้าพร้อม
เออว่าเป็นดาดฟ้าเด้เพดาน
โอ้ยหอด โอ้ยมีแห้งดิหน้าแดกด่างมันนี่
เสียบเสียบนะ
ที่อย่างเสียบอะไร
เสียบรูเดียวไง
อยู่ข้างหน้าหนูนั่นไงอยู่หน้ากระจกนั่นไง
นี่ไง เสียบเสียบ
บรรยากาศไฟบ่มีว่าต้องมาเสียบ
เดี๋ยวค่อยถอดโอ้
บรรยากาศไฟดับแล้วเบิดไฟแล้ว
ขอบคุณหลายๆด้วยปิยพรยังมาตอกย้
เอาแม่นตัวเนาะ
น้องร้องเสียงสอง
เฮ้ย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 
ตามดอนข้ามภูเขาละพาผู้แก้มปลาไหลขึ้นมาแน่ทอง
ตะลัดทัดทัด
กอดหอมแก้มอ่อน
ตะละลัดทัดทัด
กอดหอมแก้มอ่อนอ่อนให้คนรอสอนอายเคยโดน
โอ้ยมรกตตาลูกลุนร่วมกับ
สายลมตัวผู้ดังกลาง
ตุ่ม
ผมเธอตนผู้ดังกาม
เสียงเอ่ยสั่งย้ำลม
เออ
เยอะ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 ก็เยอะเยอะ
มีเกี่ยมจะได้ขอเดียว
เยอะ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 
เอาอัน
เหนื่อย
นี่คือ
โอ้ย
เมื่อย นี่ตัวลูกบอกว่าน้ำแข็ง
เขาบอกกัน
เอาเพศหนา